สวัสดีครับสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องปองปายเนาะ สุขูสุคนพ่อแม่พี่น้องพามาชมบรรยากาศเนาะ มาเลี้ยงงัวนำกันนะครับเด้อมาเลี้ยงงัวกับแอดบ่าวสอนเนาะ มาเอางัวกินหญ้าพ่อแม่พี่น้อง มีน้องสาวเพิ่นแล้วก็แม่เฒ่าแม่เนาะเลี้ยงแม่บ่าวสอนเป็นคนเลี้ยง เลี้ยงทั้งงัวทั้งแบ้พ่อแม่พี่น้อง งัวกำลังกินหญ้า บรรยากาศมื้อนี้ก็ครึ้มๆครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ปล่อยแบ้กินหญ้ากับงัว ก็คือทางสปป.ลาวเราเนาะทางอั่นทางลาวเราก็เพิ่นสินิยมเลี้ยงแบ้กันหลายพ่อแม่พี่น้อง นี่คือแบ้ ถ้าเป็นภาษาไทยก็เพิ่นจะฮ้องแพะบ่เนาะ ถ้าเป็นภาษาลาวเพิ่นก็ฮ้องแบ้ อีกตัวหนึ่งก็ลงอยู่กลางป่าเขาพ่อแม่พี่น้อง ก็คือบริเวณแถวนาบ่าวสอนเองเนาะนั่นก็ แถวนา ย้ายงัวกินหญ้าพ่อแม่พี่น้อง อีกตัวหนึ่งลงไปกินหญ้าอยู่ป่าเขาพู้นน่ะแบ้น่ะ ความดื้อพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศ สวยๆ ก็ให้น้องสาวมาเป็นมือกล้องให้อีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเป็นเก่าเช่นเคยเนาะ ให้เพิ่นหัดถ่าย ก็โทรศัพท์มันบ่ค่อยดีแหน่เนาะพ่อแม่พี่น้องภาพมันก็บ่ค่อยชัดเจนก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อครับเด้อ ว่าให้เบิ่งอยากให้เบิ่งเนาะวิวบรรยากาศ อยู่เซโนพ่อแม่พี่น้องบ้านเกิดบ่าวสอน ทุ่งไร่ทุ่งนา ก็วิถีบ้านๆเราเนาะก็อยู่ประมาณนี้เนาะบ้านนอกคอกนาเราพ่อแม่พี่น้อง ก็ดำไร่ดำนาแล้วก็บ่ รู้จักสิเฮ็ดหยังเนาะก็มีแต่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยง อันนี้แหละงัวเลี้ยงควายเนาะ วิถีบ้านบ้าน ใช้ชีวิตแบบพอเพียงพ่อแม่พี่น้อง แต่มันก็ครึ้มๆมื้อนี้ก็เบิ่งคือฝนสิตกอีก พุ่นน่ะอีกโตหนึ่งลงไปกินหญ้าอยู่กลางป่าข้าวพู้น งัวกำลังเล็มหญ้ากันพ่อแม่พี่น้อง อยู่ทางบ้านกับแม่บ่าวสอนกับน้องบ่าวสอนเนาะน้องสาวกับแม่เพิ่นเป็นคนเลี้ยงเลี้ยงงัว ก็คือผูกหากินหญ้ากินตามเดินตามอันนี้แหละพ่อแม่พี่น้องย้ายไป กันเมื่อใดว่างๆก็เพิ่นก็อาจจะจูงกินตามกันคันไถนาเนาะจูงหญ้าเกี่ยวหญ้าให้กิน แต่ว่าแบ้บางโตมันก็กินกินข้าวคือกันเด้อครับเด้อบางโตก็บ่กินคันโตใดบ่กินก็สิได้ปล่อยเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่ได้ผูก คันโตใดมันกินข้าวก็ผูกมันไว้ บางโตก็บ่กินบ่กินก็มันสิเลือกกินแต่หญ้า ก็ปล่อยธรรมชาติของเขา มาชมแบ้กินหญ้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าแบ้กับฝนนี่เวลาฝนตกนี่แบ้มันสิ <laughs> แล่นหนีตายไปแล้วได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> มันย้านฝนแบ้น่ะ คันมื้อใดฝนสิตกนี่รู้คือหยังเนี่ย แตกบึ้นๆๆๆแล่นเข้าร่มหมด แบ้ย้านฝน นี่ก็คือบรรยากาศเนาะพ่อแม่พี่น้องทุ่งไร่ทุ่งนามีเถียงนา บรรยากาศวิวสวยๆพ่อแม่พี่น้อง มาผากพ่อผากพี่ฝากน้องเราเนาะ ก็อยู่ประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่าวสอนอยู่บ้านเมื่อก่อนก็นี่แหละเลี้ยงงัวเลี้ยงแบ้เลี้ยงอันนั้น พอตกเย็น